จิมโรเจอร์ผู้ได้รับสมญานามว่าอินเดียนาโจนส์แห่งวอลล์สตรีท เป็นพ่อมดการเงินและนักลงทุนที่เก่งที่สุดคนหนึ่งของโลก เขาได้ทำนายไว้ในปี สองพันสิบเก้า ว่าในอนาคตประเทศญี่ปุ่นจะประสบปัญหาเศรษฐกิจตกต่ำอย่างรุนแรง โดยแนะนำว่าถ้าเขาเป็นคนญี่ปุ่นวัยหนุ่มสาว เขาจะย้ายไปอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้ หรือไม่ก็จีน โคลัมเบีย หรือเวียดนาม ทั้งนี้จิมโรเจอร์ยังได้อธิบายว่าประเทศเวียดนามเป็นประเทศที่มีความสำคัญ ตั้งอยู่ติดกับประเทศมหาอำนาจอย่างจีน มีประชากรประมาณ เก้าสิบ ล้านคน คนเวียดนามเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เดียวและทุกคนทำงานอย่างขยันขันแข็ง เวียดนามไม่มีเชื้อชาติและศาสนาเยอะ จึงมีอนาคตที่มั่นคงกว่าประเทศที่มีหลายเชื้อชาติและหลายศาสนา